เดี๋ยวเดี๋ยว ได้
เก็บเลยไหมครับลูกค้า
<laughs> ยัง ลูกค้ายังไม่มาเลย
รีบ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 
กางเกงเลยอน 6,000 ลูกรีวิว5,800
เลยอน ราคา 6,000 บาทค่ะ ลูกค้าลูกรีวิวเหลือ 5,800 บาทนะคะ กีกาจ้า
กางเกงเลยอนป้ายกิก้านะครับลูกค้า
ไปกะจิค่ะ ไปกะจิค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวขอไปประกอบร่างก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไปจิก้านะคะ ลูกค้า ประกอบร่างให้หน่อย มา
กางเกงเลยอนนะครับป้ายกิก้า
เรยอน เรยอนนะจ๊ะแม่
กระสอบรีวิว 5,800 นะครับลูกค้า
หนาตับ มา นี่ค่ะลูกค้า ตัวแรก ลายดอกไม้ค่ะ ลายทอง หนูเห็นแล้วพี่ นี่ค่ะ
เห็นหนูไหม
เห็นหนูเห็นในกล้องตรงนี้ นี่ ลายสวยๆแม่ ใส่สบายๆนะคะลูกค้า
ทะเลไปทะเลแล้วทีนี้
แบบทะเลทะเล นี่ค่ะลูกค้า เกงใส่สบายๆนะคะ ลูกค้าอยู่บ้านก็ได้ ไปข้างนอกก็ได้ไม่ร้อน ลูกค้า สวยๆสีฉ่ำๆใช่ลูกค้ามันจะแบบพลิ้วๆเย็นๆนะลูกค้าใส่สบายนะคะ
ผ้าใส่เย็นๆนะลูกค้า
ใครที่แบบไม่ชอบแบบ กางเกงเข้าตัวก็แนะนำแบบนี้เลยค่ะ ส่วนตัวหนูชอบแบบนี้มากกว่านะ เพราะว่ามันสบายนะลูกค้า แล้วก็ใส่เสื้อยืดใส่อะไรได้หมดเลย มันสบายมาก
ใส่นอนใส่เที่ยว
ใช่ ใส่นอนใส่เที่ยวได้หมดเลย
ใส่อยู่บ้าน
ใส่อยู่บ้าน หรือจะใส่อยู่ไหนก็ได้ค่ะลูกค้า
ขอให้ใส่
แต่ขอ นี่นะจ๊ะ ไปให้เรื่อยๆนะคะ ลูกค้า ใครอยากได้นะคะ ลูกนี้นะคะ ลูกค้า ราคาปกติอยู่ที่ 6,000 บาทค่ะ ลูกรีวิวเหลืออยู่ที่ 5,800 บาทค่ะ รีบ F เถอะแย่งกันลูกค้าเร็วแย่งกันเลย F ค่ะ F ค่ะ แย่งหนูหน่อยแย่งหนูหน่อย สีครีมค่ะลูกค้า
ราคาเท่าไหร่คะ
ราคา 6,000 บาทค่ะลูกค้าลูกรีวิวเหลือ 5,800 บาทค่ะคุณแม่รีบ F เลยนะคะเพราะว่าลูกรีวิวมีลูกเดียวค่ะหนูจะขึ้นงานโชว์งานทุกตัวนะคะลูกค้าขึ้นงานโชว์งานทุกตัวเนาะ
หน้าร้อนขายดีมากครับลูกค้า
จริงเอาไปใส่กับเสื้อใส่เดี่ยวก็สับอยู่นะแม่ดูดิ แบบเนี้ยแล้วก็แบบใส่เดี่ยวสีขาวเซ็กซี่เลย นี่ค่ะอันนี้เป็นสีดำ
กระสอบรีวิว 5,800 นะครับ กระสอบใหม่ 6,000 บาท
ใช่อยากลุ้นเอง 6,000 ถ้วนจ้ะลูกค้า ถ้าดูลูกรีวิวก็ เปิดให้ดูกันเลย อุ้ยหนูชอบหนูชอบหนูชอบนี่แหละจริงใจ สีที่จริงใจ
สีใจด้วยจริงด้วย
เอา ขอโทษพี่ช้างขอบคุณที่ทักนะ
หน้าร้อนใส่แล้วไม่ร้อนนะลูกค้า
หน้าร้อนใส่ไม่ร้อนเพราะว่าน่ารักค่ะลูกค้า
ว้ายได้อยู่ได้อยู่
ว้าวนี่เลย
ก็ไม่มีใครเล่นด้วยอ่ะเล่นคนเดียวก็ได้
<laughs> เอาเลยตามสบาย
นี่
ไม่ต้องเขิน
ลายดอกลูกค้า ใส่แล้วจะเหมือนพี่บอสค่ะ
อ้าว อีกแล้ว
ไว้ บอสไว้นะบอส
วายเต็ง
<laughs>
อ่ะสีชมพูค่ะ
ไม่เอาเกิดลูกค้าตกใจ
ถ้าไว้นี่เสียดายเขาเลยเนี่ย
จริงๆจริงๆพี่บอสนะคะจริงๆหลังกล้องเราพี่บอสใส่แต่งตัวเป็นผู้หญิงนะคะแต่มาทำงานต้องยกกระสอบก็เลยแต่งตัวเป็นผู้ชายค่ะ สีชมพูลูกค้า สาวทานที่จริงใจ
ปกติใส่กางเกงบัลเล่ต์อยู่
เสื้อผ้าที่ชอบคือ party dress ค่ะของพี่บอส นี่นะคะลูกค้าเป็นมัดย้อม
ไว้ออกงานกลางคืนใช่ไหมบอส
ใช่ตอนเช้าเป็นคนยกของนะคะแล้วก็ตอนกลางคืนไป รับแต่งหน้าค่ะลูกค้า ใช่ไหมพี่บอสบอกความจริงไป ทุกคนจะได้รู้เขาจะได้ถามงานพี่ว่าตัวไหนคือตัวมัมใส่
รอบเดียวพี่ไหลรอบนี้รอบเดียว รอบหน้าไม่เจอ
เข้าไลฟ์วันเดียวหนูแกงเลย ไปต่อ ดู ลูกค้ามีทั้งลายมีทั้งสีก็คือค้ากันไปเลยค่ะมีแบบเรียบด้วยนะคะลูกค้าสีแบบพื้นก็มีค่ะ ใส่สบายสบายลูกค้าอยู่บ้านแบบผ้าไม่หนาเนาะลูกค้า นี่ แบบ ทะเลก็ได้นะนอนก็ได้ จะใส่นอนใส่นั่งได้หมดเลย หรือจะใส่คุกเข่าก็ได้นะ ใช่ไหมพี่บอ
ใช่ใช่ใช่
ใส่นอนใส่นั่ง ช่วยเล่นหน่อยด้วยหน่อยได้ไหมล่ะ ลูกค้า หนูจะทาบให้เห็น กางเกงมันยาวไปไหมหรือว่าหนูนอนเอง
ขาสั้นเฉย
หรอ โอเคครับสวัสดีนะ นี่จ้ะลูกค้าสีดำมุ้ยน่ารักอันนี้เป็นสม็อกด้วยลูกค้าน่ารักมาก สม็อกนะคะแล้วก็ขาแบบไม่อึดอัดเลยค่ะลูกค้าเป็นแบบขาทรงปล่อยนะคะลูกค้าสวย นี่ สีดำขาวค่ะ
นี่พี่ก็ใส่อย่างนี้นอน
ผ้าใส่สบายๆ
นี่พี่ใส่อย่างนี้นอน
แบบนี้เหรอ
บอสชอบ
<laughs> เนี่ยเห็นปะ
ใจถูกใจเลยเนี่ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มหลุดตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้ว ว่าเป็นยังไง ลูกค้าน่ารักมาก นี่ โย สีเหลืองมัสตาร์ดค่ะ น่ารัก บวกข้างในด้วย คละไซส์กันไปนะคะลูกค้าคละไซส์เนาะ มีเชือกด้วยเอวยืดด้วย สีแดง ใส่สบายสบายลูกนี้ลูกค้ารับแจ้งได้เลยนะ นี่ค่ะ สีเทา สีดำค่ะ เข้าตัว สวย หนูชอบแบบนี้ใส่สบายมาก เอา ผ้าแบบใส่สบายเย็นๆนะคะลูกค้า สีเขียวขึ้นมาค่ะ สีดำ นี่ สวย สีดำ ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลยนะลูกค้า ตาฮานตาฮานลายตาฮานนะคะ ลายจุดจ้ะ ของผู้หญิงใส่ได้เลยน่ารักมาก ราคาสั้นไปเลยนะคะลูกค้า นี่ค่ะ ว้าย อันนี้น่ารัก ลูกค้าได้ดอกไม้น่ารักมาก ลายเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ นี่ ลายชื่อว่าอลิงกิงกอง
ลายจริงๆอันนี้
ได้เลย
ที่มันไอ้นี่ไงในคอหมดที่คอไปเป็นมาลิงกิงกองเลย
มาลองกองแกง
<laughs> มันลองกองแกงมันลองแมลงมับนี่นะคะลูกค้า ลายสวยๆแบบ อยู่ไกลๆก็มองเห็น น่ารัก และอันนี้มี detail กระดุมแต่งข้างด้วยค่ะแล้วก็ข้างหลังด้วย มาโชว์กันทุกตัวเลยนะคะลูกค้าแม่ๆดูกันได้เลยรับลูกรีวิวแจ้งได้เลยนะคะเหลือ58จ้ะ ดอกไม้ค่ะ นี่ เขาสีชมพูอ่อนลูกค้าสีน่ารักน่ารักนะคะนี่เนาะปนๆสีกันมานะคะลูกค้าชายหญิงก็ใส่ได้แบบเหมือนกันหมดเลยนะมีแบบทั้ง ชายหญิงรวมๆกันนะคะลูกค้า ใส่สบายผ้าแบบใส่สบายสบายเลยค่ะ นี่ ผูกข้างหน้าได้นะคะแล้วก็มีกระเป๋าด้วย นี่ค่ะ ผ้ามาลายจุดอีกแล้วเหรอ เหมือนหนูขึ้นไปแล้วเลย สีแดงค่ะ เชือกข้างไหน สีดำค่ะ สีเหมือนสียีนเลย น้ำเงิน มีขาแต่งด้วยลูกค้า สีเขียวค่ะ เอวจ๋ำ นี่นี่นี่ สวย ลูกค้า เชือกผูกได้ด้วยนะคะลูกค้า ขอโทษ
ตัวนี้มีจัดโปรนะครับ ซื้อ2กระสอบลด500 บาท
ซื้อ2กระสอบลด500 บาทนะคะลูกค้า
ซื้อเยอะลดเยอะนะคะ
ซื้อเยอะลดเยอะนะ ลูกค้าอยากได้เยอะๆก็ลดได้เลย นี่ค่ะ ลายน่ารักลูกค้า สีสดใสนะจ๊ะ แล้วก็สีพื้นมีรวมอยู่ในลูกเดียวเลยลูกค้า มีทุกประเภทเลยค่ะ ชายหญิงอะไรเงี้ยเนาะทุกไซส์เลย
ประมาณ 200ตัวนะครับ
ใช่ประมาณ200ตัวเลยลูกค้า เยอะมากเลยอะ นี่ค่ะ นี่จ้า สียีนสีน้อยในนี้น่ารักจัง ลูกค้า มัน ผูกข้างหน้าได้ด้วย ก็คือไปรีดตรงนี้ให้มันเรียบๆมันก็จะเป็นโบแบบน่ารักเลยค่ะลูกค้า ไปแบบรีดโบให้มัน เรียบๆน่ะ สวยเลย เฮ้ยขอโทษขอโทษ ขอบคุณครับ นี่ค่ะลูกค้า ชมพู อันนี้ก็เหมือนสีชมพูตะกี้เลยอ่ะ คือผูก อุ้ยตัวนี้สวยจริงสวยแบบสวยจริงลูกค้า มีโบผูกด้วย ข้างหน้า ไม่มีแล้ว โอ้สวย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 กระมูกระมู ผ่านค่ะ ทหารเป็นแบบผูกเชือกอีกแล้วจ้ะแม่สวยมาก หมดแล้วนะคะ เบิดแล้วจ้า เดี๋ยวพาไปดูนะจ้า ลูกนี้นะคะ ลูกค้าราคาปกติอยู่ที่ 6,000 ถ้วนจ้ะลูกรีวิวเหลือ 5,800 บาทนะคะ ลูกค้าถ้ารับแจ้งได้เลยเนาะเดี๋ยวหนูเอาตัวอย่างงานให้ดูนะคะ ว่ามีประมาณไหนบ้างนะคะ ลูกค้านี่เนาะ นี่นะคะ นี่เนาะ นี่เนาะ นี่ค่ะ นี่ สีสันสดใสนะคะ เป็นฝั่งนี้เป็นสีสันสดใสค่ะลูกค้า แม่ หนูแยกสีสันให้นะคะ ลูกค้า แล้วก็สีเรียบๆสีพื้นจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็มีอีกหลายงานเนาะอันนี้เป็นตัวอย่างงานที่ขึ้นมาแล้วหนูเอามาแขวนเนาะ แล้วก็จะมีแบบที่ไม่ได้เอามาแขวนด้วยนะคะ เพราะว่าไม้แขวนไม่พอนะลูกค้า นี่นะคะแต่ต่อไปหนูพาไปดูแบบลายเรียบๆกันค่ะลูกค้าโทนสีแบบประมาณนี้ก็มีนะลูกค้า แล้วก็ในกล่องก็จะมีแบบเป็นสีดำสีครีมอะไรอย่างนี้อยู่อีกเนาะลูกค้า มาค่ะ อันนี้ก็เป็นสีแบบ สีพื้นๆกันนะคะ ลูกค้า พื้นๆนี่ค่ะ
มีเดทเด็กไหมคะ เดทเด็ก เด
นี่ค่ะ
ทเด็ก ไม่น่าเหลือ
สีพื้นลูกค้า
เดท เดทเด็ก ไม่น่าเหลือแล้วมั้ง
สีพื้น นี่เลย เอา ล็อกกันไว้ ประมาณนี้เลยค่ะลูกค้า ใครสนใจลูกนี้นะคะ Giga นะคะเรยอน Giga ราคา 6,000 บาทนะคะ ลูกนี้ลูกรีวิวลูกค้าดูย้อนหลังนะคะ อยากได้เหลือ 5,800 บาทนะคะ สนใจแจ้งแอดมินได้เลยป้าย Giga เรยอนรีวิวค่ะ
เดทเด็กวันที่ 10มาเข้ามาเดทเด็ก
อะไรนะคะพี่
เดทเด็กงานเด็กเด็ก
งานเดทเด็กจะมาเป็นวันที่ประมาณวันที่ 10 นะคะ ลูกค้าฝากลูกค้าติดตามไว้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมเข้ากลุ่ม Open Chat นะคะ เดี๋ยวจะมีการแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะคะ สินค้าทุกๆวันถ้าวันถัดไปมีลงแอดมินจะลงวิดีโอให้นะคะ หรือว่าแจ้งประมาณ 5-6 โมงเย็นอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวเราจะแจ้งกันในแชทด้วย แล้วก็หน้าเพจด้วยนะคะ ฝากลูกค้ากดรีวิว แล้วก็กดดูไว้ได้เลยเนาะเราจะมีรีวิวลงไปให้นะ แล้วก็ติดตามกันไว้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ